อ่านอ่านเอาไว้
อะไร Survival Teen Turn Personal
ใครอยากรู้เนื้อ เรื่องอ่ะก็อ่านเลย
Energy into Humorous Comedy
ใครรู้เนื้อเรื่องอ่านเลย
Maxwell โหอ่านไม่ออกเลย มันไม่ชัดอะ
เฮ้ยมึงหัวแลนนี่หว่า <coughs> หัวแลน
คือจะได้เสียบแลนเท่านี้วะ
นั่น
ไป
เอ้ย ซ้ายมีตัว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหระเบิดใส่อื้อหือ
นี่นี่นี่เฮ้ยนี่ มีมีรหัสปะ
A bad idea How
อ่านอ่านอ่านแป๊บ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 
Sugar Queens Consume Alpha Ant
แป๊บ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  มิทติ้ง
ไม่มีรหัสไม่มีเลย
ไม่มีเนาะไป โย่ อ่านไม่ออก โอ้โหกูถึงว่าทำไมมันไม่เนี่ย
Welcome to the Network Center. This is Sloan Beaumont, your new boss.
ถึงว่าทำไมให้เป็นเด็กมามาแบ่ง กันแบ่งกัน
Congratulations on making it in one piece to your desk. Let's begin orientation.
โหมึงเผยชื่อตัวเองมาแล้วเหรอ
นะ
สโลน
Installations are connected through a network of
สโลน
ยังไง
cables and radio signals.
จริงด้วย อีตัวผู้หญิง
As an analyst,
อีเจนักข่าวใช่ไหม
ใช่
สรุปเป็นตัวร้ายใช่ไหม
อืม
นั่นว่าแล้ว
spiders of this web.
อื้อหือ เอนมี่ดาว
Catching highly sensitive research data.
อืม
It is your responsibility to ensure every piece of proprietary information remains safely inside our network.
มันมัน โอเค
<laughs> Or else.
อีเจนักข่าว
เต็ม
เหลี่ยม
ว่าแล้วอืม
เฮ้ย
กลับให้กูเป็นตัวตัวโตได้แล้ว
รักฮิวก่อนไหมรักฮิวก่อนไหมอันนี้เดี๋ยว เอ่อ
มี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 
นี่ใช่ไหมเนี่ย
ถ้าว่าเจอตัวระเบิดวิ่งหนีเลย
เย้ย ขึ้นขึ้นขึ้นชั้นสามอ่ะตามมาเลย <laughs> ตามมาแล้วตามมาแล้ว
ไปละ โอ้โห เตรียมพร้อมรับแรงกระแทก
อะไรอ่ะ
รับแรงกระแทกเลยเนี่ยเดี๋ยวตาม รีบขึ้นมา เฮ้ย มีคนแคส โอ้โห
อ่ะ
มีนัวแคส
เก็บข้อมูลเลยโอ้โหตัวนี้ยิ่งตายยากอยู่ เอ๊ะเอานี่ไหม นี่แน่
เฮ้ย แล้วมันมาที่แคบ แล้วมาตีกันไปทีตรงนู้น
นี่แน่ เออ
Yeah.
เอออ้า
อะไรอ่ะ กดดิ
มันมีกฎมีกฎมันมีกฎมันมีกฎอ่า
ล็อกอยู่ยังล็อกอยู่
ถึงว่าละเฮ้ยเดี๋ยวช่วย
อืม ก็ลากมันออกมาดิ
ถึงว่าทำไมถึงว่าทำไมมันให้เลือดมาเยอะ กูจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันนอกมันนอกมันนอกเอาหน่อยหน่อยหน่อย ที่มัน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 
I can do this.
ดู ดูดู
Unpleasant. Get hot, maybe that's a thing of you.
เออ เออ เออเออ
เดี๋ยวหิวแป๊บนึง
เหลาอยู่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 
อื้อหือ
เหลาอยู่เหลาอยู่ เหลาอยู่เหลาอยู่เหลาอยู่ เออเออยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายไม่ตายซ้ำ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  ยิงออกไปเดิมอีกอ๋อ ยิงมันยิงมันตีมันตีมัน เออ
Who survived my berserker? Fine.
นี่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 
But good luck getting to the next
ทำตามนี้เหรอ
เฮ้ย
floor.
อะไร
Ominent locks their employees inside when the network is down.
อะไรอ่ะพัด
มันไม่ใช่นี่
เป้า
And I made sure it is down, down.
หว่าไอคนที่ชื่อสโลนมันไม่ใช่คนที่แฮ็กเรานี่
Come on, Pete. Ominent tech isn't so hard to understand. You can do this.
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะต้อง เปิดขึ้นเหรอ
If anyone can do it,
ตารูปอะไร นะ
it's you, Pete.
ไม่มีสัญญาณสาม
เปิดขึ้นเหรอ
สามที่ต้องไปเปิด
อ๋อ เฮ้ยต้องมีคีย์การ์ดโอ้จบแล้ว จบแล้ว
เราต้องไปค้นหาต่อ
การ์ด นี่ไงคีย์การ์ด
เนี่ยคีย์การ์ดใช่
เอาเลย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 
ไปเปิดเลย
โอ้
คีย์การ์ดเหลือง
โหดู ดูดูรวม
ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย เรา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 
ไปทาง
เอา
พักกัน
นี้ดีกว่า
ไปไหน
พักกันแค่นี้ก่อนไหมไปฟาร์มเลือดก่อนไหม
ไปทางนี้ ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้
ไปหาฟาร์มเลือดก่อนไหม
ไปทางนี้ไปทางนี้
ไปสแกนตรงไหนอ่ะ
เพราะมันต้องเปิดตัวนี้
อ่ะ โอ้ ไปดิไปดิไปดิ
นี่
โอเค
ได้
ทางนี้อ่าน
เฮ้ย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 
รู้เรื่อง ไปโอ้
เอ้าไอ้อ้วนร่วง ตกใจ
โอ้คันตูด เฮ้ยนี่ไงตาตาตาอยู่นี่ เปิดขึ้นตาตรงนี้เปิดขึ้นตาตรงนี้
เลยแล้วตาเขาอัด โอ บี เอส อยู่ไอ้อ้วนคันตูด
ฮะอะไร
<chuckles> ตาเขาอัดอยู่หรือเปล่า
ไปตัดออกเลยนะ
ตัดออกตัดออก
<chuckles> ไอ้อ้วนเขาคันตูด เรียบร้อยเลย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ตัดออกตัดออก
This does.
เออไม่ใช่นี่ไงเ ฮ้ย
Nothing to see here.
นี่ไงซ่อมซ่อมสายแล้วอ๋องั้นช่วยงั้นช่วยกันเลยหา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 ซ่อมสายไฟนี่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 มันมันจะช็อตอยู่
I got this.
มันช็อตอยู่ซ่อมยังอ่ะล็อกยังหมดหมดยัง
ซ่อมละ ซ่อมสามอันไม่ใช่เหรอ
หมดแล้ว อะไร
<laughs>
เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไอ้บ้าคันตูด
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอเคได้แล้วได้แล้วขึ้นมาขึ้นมา <laughs>
อ้าวติดแล้ววะ
ดูดิดูดิดูดิไม่เป็นไรเกิดขึ้นจำผิดจำผิดโอ้ยใครมันพูด
ปกติปกติเห็นตาแบบจะลงแบบไม่ค่อยตัด
ตัดอยู่รอบรอบนี้ตัดอยู่อ๋อแสดงว่าเราต้องไปฝั่งขวาด้วยโอ้โหฝั่งขวา
ไปเปิดดิเปิดดิเสียงมันตะคุ่มตะคุ่มตรงเนี้ยเปิดดิ
คันตูดอีกแล้วล่ะ
บูชา
เว้ย
บูชากันเลยบูชากันเลยบูชากันเลยบอกแล้วบูชากันเลยบูชากันเลย
เออเฮ้ยตีได้ตีได้แบบ
เออเออเออเอาเลย
มันออกมาแล้ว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 
ออกแล้วเข้าแล้วเข้าไปแล้วเข้าแล้วเข้ามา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 
มึงตดได้ปะมึงตดได้ปะ
เดินเข้ามาเดินเข้ามา
มันบักมันบักอยู่มันเป็นติด
เออ ไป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 
มันติดครึ่งตัว
ไปไปเฮ้ยบันเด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 
ซ่อมได้ไหม
เออซ่อมใต้ดินมั้งอะไรกลับมาลูกกลับมากลับมากลับมาฮะได้เหรอเฮ้ยง่ายเกิน
รั่วเลยกู
ง่ายเกินง่ายเกินกดปุ่มแล้วได้เลยไปไปไป
มีไหม
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
ไม่นาว
เฮียละต้องเอาไว้ตัวไอ้ไอ้ตัวเนี้ย
เปิดให้มันเข้าเปิด
เอาเอาเอา
หรือ
เปิดให้มันเข้ามาเปิดให้มันเข้ามาแล้วก็ออกไป
หรือ หรือเราจะไปกด หรือเราหรือเราจะไปกดสวิตช์แล้วเราก็วิ่งเลย
มามาเข้ามาให้มันเข้ามาล่อยมันเข้ามา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ออกมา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  เออ
เดี๋ยวนะ เราต้องไปหาสัญลักษณ์อันเนี้ยไอเป็น เป็นหอยเนี่ย เดี๋ยวไปดูอ่ะ
เนี่ยดูสายไฟเนี่ยมันไปห้องไหน สายไฟสีชมพู
เออวะ เออวะ
สีชมพู
นี่ไง ใช่ไหม
สีชมพูก็ต้องออก
ตัดปะ
ออกซ้าย โอ้ยออกขวา ก็ต้อง
เนี่ยมันมีมันมีลูกศรเขียนดูสีชมพูกับสีเขียวตรงนี้ห้องนี้
เออ เออวะ
ไปอีกรอบ
เออใช่
ห้องนู้นสีน้ำเงิน
<laughs> ลองออกมาลองออกมา
อ้าว สรุปก็เข้าไปอีกเหรอ
ลองออกมาลองออกมา
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เปิดยังเปิดยัง
ยัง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  หาทางเข้าไปอยู่
<chuckles> ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้นี่ไง
อ๋อ รู้ละรู้ละรู้ละธนูธนูยิงยิงยิงยัดเข้าไปให้มันกดปุ่ม โอเค ดีแล้วกูกูแบบฉลาดไงกูกู กูแบบกูกูกูแบบฉลาดกว่าเนี่ย กูฉลาดเหมือนลุงเอไง
นี่มันถึกจังวะ
Don't make them like I used to.
ไม่ถึงไม่ถึง เฮ้ย นั่นนะ เล็งอยู่
ตายละ
เล็งหาอยู่ เล็งหาจุด จุดยิงอยู่
เออ
เอ้า <laughs> ไอ้ตาเข้าไปได้ไงวะ
Three whole relay switches. Damn.
อ๋อเข้าทางนี้เหรอตา
ก็มากับเขานี่ไง
โอเคโอเคไปละนั่นนะ
Rehire.
ไปไปละ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออเออ เออขอกำลังสนับสนุนด่วน
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอให้มันเข้ามา
เออ ไม่ไม่ไม่เอ้ยไม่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 ตัวนี้อะ ไอ้ตัวนี้มันตามได้ไงประเด็น มาดิเข้ามาดิ
เปิดมันเข้ามารอมันเข้ามา
มาดูเข้ามามาละมาละกูไปละ ไปไปละไปละ
ไปก่อนเลยก่อนเลย
กูกูกดปุ่มไว้นะ
เปิดไปเลยไปเลยไปเลย
มาบเขาให้ ไปขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน โอ้ยเดี๋ยวหิวก่อน หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน ไม่รู้ข้างบนจะเจออะไรบ้างหิวก่อนหิวก่อนเตรียมเตรียมเตรียม
Ah, that hit the spot.
น่าทำไมไม่ตักน้ำมาด้วยวะเนี่ย โอ้
ไปก่อนด้วย
Right, made it to the next floor. Burgle, I'm coming for you, man. But I ain't too far from the top now.
ชั้นสี่แล้ว
Anyone else getting whiffs of Doctor Tully's undershed up here?
ขอเลยแบนเดต
เอาเลย
อือหือไอตัวนี้แหละ
โอ้เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์
ต้องเข้าวะ
ห้องเซิร์ฟเวอร์แล้ว ห้องเซิร์ฟเวอร์แล้ว เราแบบไม่จำเป็นต้องตีต้องต้องต้องตีทุกตัวเลย เชื่อละเชื่อละโอ้วิ่งเลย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  มันเยอะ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 วิ่งวิ่ง วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เยอะไปเยอะไป เออ เอาไปตายอยู่นู่น <laughs> ไปตายอยู่นู่น
So, uh, what are you
เราไม่จำเป็น
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
doing after
ต้องตีทุกตัว
แล้วไปแล้ว
เอ่อวิ่งมาวิ่งมา อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อย
ตัวนี้มี
เรียบร้อยตาม
ตัวนี้มีบันได
มีคนจะล้มนับหนึ่ง
ขวาก็ไปอีก
นับสอง นับสาม เออเออ
That marketing person is really getting in there in the place.
นั่น <laughs>
These are her rugs, right? I wonder why she infests Dominant servers.
ถอยมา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 พวกเนี้ยถอยมาเลยถอยมาเลย อยู่คิวซีหรอ อยู่คิวซีหรอฮะฮะฮะ โอเค เฮ้ยอันนี้ทางขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไป เออ ดังเพ้งเลย อ่ะเอาอะไร เขาจะทำอะไร
ตาเอาเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ รีแพร์แป๊บ มีอาหารไหม
ไม่ไม่เออจอจอหาเนาะ อืม อ่ะ
อะไรก็ได้เห็ดก็ได้ ไม่ได้เตรียมพร้อมเลย
อ่ะ
ไม่รู้ว่าจะมากันขนาดนี้
One's gotta eat.
อยู่ไหนให้กดตรงไหน
อ่ะ
บันเดดไงหยิบยังสองอันอะ
เดี๋ยววะ
นี่นี่หยิบกูแล้วกูหยิบมาแล้ว ไป
แบบ
พร้อมนะ
ต้องสละแล้ววะเอาของเท่าไหร่วะ
เรียบร้อย ของเยอะอย่างนี้แหละ ของเยอะอย่างนี้แหละ
ของเต็มตัว
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลดต้องแบบต้องแบบต้องแบบ ready ก่อนเลยครับ
เพราะงั้น
ตาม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  แบบถ้าแบบมีอะไรเราแบบเราแบบจะได้หลบหลังเลดี้ไง ใช่ไหม <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น แค่แบบให้ให้เรามีให้เรามีสีสัน
จ๊ะเอ๋ เฮ้ย
อีเจนี่ไง
ลงไปไหนเนี่ย <clears throat> ลงไปไหนเนี่ยลงไปไหนเนี่ย
โหวันนี้ดับเลยเครื่องเครื่องเซิร์ฟเวอร์
ขอน้ำกินนะ โอ้นี่ฟังเปล่า เฮ้ยมีอยู่มีอยู่ อ่าขนมขนมแบ่งแบ่งแบ่งเดี๋ยวเอาแค่สองอันเฮ้ยอันเดียวพอเออครับ ที่เดี๋ยวอืม แบ่งแบ่ง ขนมขนม ขนมขนม
ตอนนี้หิวน้ำมากกว่า
เนาะ
ขนมขนมนะไม่กินเลยแต่หิวน้ำ
ทำไมมันไม่มี
กระโปรงกระโปรงมีอยู่อันนึงเนี่ย
ทำไมมันไม่มีตู้น้ำให้วะ ลงนี่ใช่ไหม ที่มันให้ลงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนั้นตู้เซิร์ฟเวอร์นะ
อ๋อ
อืมไปกระโปรงเอามาคืนด้วย
เอาอันเปล่าไป เอา มันบักลงไปข้างล่างเลยอ่ะเอ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เหี้ย
เรียบร้อย
ไปไป
เจมส์
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เนี่ยมันอยู่ข้างล่างอ่ะลงไป
ไม่ไม่ไม่ ไม่มันบังคับให้ลงอยู่แล้ว
อ๋อ
Beast.
บังคับลง
โอ้โห
ไปซ้ายขวาวะโอ้โหขวามีปะ ขวามีมาซ้ายอะไรวะ
เฮ้ย อืม
เฮ้ย ไม่รู้อะกูเคลียร์ใครหมดละบอกเลยกูตีใครหมดละตีใครหมดละ โอ้โหอย่างเยอะ อย่างเยอะเลย คันมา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  เฮ้ยหรือว่าหรือว่า เดี๋ยวนะ มันมีแมงมุมเยอะอย่างนี้นี่ หรือว่าเราจะได้บู บูปินฟักของแมงมุมปะ
Dozens of spiders.
เออหรือว่าหรือว่า
Spiders were the punchline.
ใช่ไหม โอ้ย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 ทุกคนทุกคนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยว <clears throat> ถูกแมงมุมตีอยู่เนี่ย
เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเร็ว เราแบบเอ้ย
มันวิ่งไม่ได้
ไอ้ตาสู้เลย
อืม
ตาอยู่ได้นานเพราะว่ามันใช้ใช้ดาบยิงไม่ใช้ใช้ดาบยิง ไปไปไป ไม่แล้วเสียงข้างล่างแล้วแล้วแบบเสียงข้าง ล่าง
How big is this place?
อ๋อไม่มี หรอ
Am I getting close to Burgle?
เฮ้ยสแกนสแกนสแกน
<coughs>
teleporter เหรอ เอ้าแล้วจะลงมาทำไม
เอา
เดี๋ยวดูก่อน
ประตูประตูประตู
อ๋อชั้นชั้นสี่ขึ้นขึ้นชั้นห้าเออเดี๋ยวอยู่อยู่กันตรงนั้นกัน หาน้ำกินกัน มีปะวะ
ไม่มีมันต้องลงไป ชั้นแรกเลย
โอ้โหไม่เอา
น่าจะชั้นแรกเลย
ขึ้นขึ้นเลย ขึ้นไปชั้นห้าเลยเดี๋ยวดูก่อน ชั้นห้าหุ้ยชั้นห้านี่คือหัวนะ
ไป
เนี่ย ไปเลย ชั้นห้านี่คือหัวนะ
So you finally made it up here.
อ่ะ
I'm warning you. When you open that door,
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
the final challenge begins.
กด
มัน
กด รัวๆ
Be ready.
เฮ้ย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เบนเดดม่วง
เอาละ
เอาแล้ว
ห้องบอสใหญ่แน่
เดี๋ยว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 ที่ drop
มีอะไร
ตัวอะไรเอ่ย
ให้
บ้างเนี่ย <coughs>
drop drop drop
ตัวอะไรเอ่ย แต่ว่าก่อนนั้น
อืม
กูขอกินน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ
drop ให้ละ
ขอกูกูขอกินน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ มีนะโอ้ยโอ้โห
มี มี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 
ได้ตามใจสั่ง ตักน้ำไม่พอเลย
ตุนตุนไว้เยอะนะครับโอ้โหหายไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวคืนให้
เฮ้ยมีขนมด้วย
เอาเลยกินได้ไหมนะ
เอาเลยเก็บไปก่อนเลย
<coughs> อืม
อยากซ่อมชุดมากเลยตอนนี้ มันมีวัตถุดิบซ่อมชุดด้วยนะ มา สู้ได้เท่าเท่า
อืมวางไม่ได้ด้วย
เท่าเท่าที่สู้หรอวะ
ไป
อาจยังเดี๋ยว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 ขอขอก่อน ขอก่อนก่อน โอ บี เอส